สวัสดีทุกคนครับ คุณเคยเก็บตัวเงียบๆคนเดียว ไม่อยากพบเจอใคร หรือที่เราเรียกกันว่า NEET วันนี้แหละครับ ผมจะพาทุกคนมาจำลองการใช้ชีวิตแบบนี้ให้ดูว่า ถ้าเราจะต้องอยู่ในห้องเล็กๆของเราไปตลอด ไม่ออกไปพบเจอใครเลยเนี่ย เราจะใช้ชีวิตยังไงได้บ้าง วันนี้คุณจะได้พบกับเกมนี้ครับ Neet Demo ถ้าพร้อมแล้ว นี่แขนผมเหรอครับเนี่ย เฮ้ย นี่เริ่มเกมแล้วเหรอ นี่กูเหรอเนี่ย เฮ้ย เริ่มเลยแล้วกัน Who am I กูเป็นใคร เฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ นี่มันคอมพิวเตอร์กูจริงๆไหมเนี่ย อะไรอ่ะ มึงเข้าคอมกูเหรอ อะไรอ่ะ reset อะไรครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ดึงทิชชู่ขึ้นมา นี่คือเกมเริ่มแล้วนะ ชิบหายแล้วครับ What the fuck ถืออะไรขึ้นมาเนี่ย อ๋อ โอเค เอากูเข้า tutorial ก่อน นี่คือนึกว่าเล่นแล้วนะ เรามาดูกันครับ กด E เพื่อคุยกับผีนี่ สวัสดี นี่ฉันเอง เพื่อนรักของแก ชีสกำลังจะมาถึง ชีสอะไรวะ ฮ่า นี่คือความฝัน ฮะ หรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่ ฉันถึงบอกไง ว่าเกมนี้มันก็เป็นการผสมปนเป กันไปหมดเลย หัวเราะไหม ขำไหม สิ่งที่ฉันพูดไป เอ้า อะไรเนี่ย นายรู้อะไรไหม นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้นะว่าทำไมผู้คนถึงต้องนอนหลับ เล่นมุกเหี้ยเนี่ย สอนกูเล่นก่อนเร็ว อะไรอ่ะ You are human, I'm a human. You are me, but I'm not you. คุณคือมนุษย์ ฉันคือมนุษย์ คุณคือฉัน แต่ฉันไม่ใช่คุณ พวกเรา มันก็ พวกนั้นกำลังมาหาเรา แต่นั้นก็เจ๋งดีเหมือนกัน แตะประตูแล้วลาก อ๋อ ด้วยการใช้คลิกซ้าย อ่าฮะ แล้วไงต่อ โอเคแล้วไงต่ออะไรอ่ะ กด E หรือไม่ก็กดคลิกซ้าย คลิกซ้ายก่อนแล้วกด E ป่ะ อ๋อคลิกซ้ายค้างแล้วกด E คือการใช้อุปกรณ์ต่างๆ แล้วไงต่อ กด Q คลิกซ้าย Q ก็คือปล่อยของอยากปล่อยของมือไหนก็กด Q ที่มือนั้น โอเค ต้องคุยกับมึงก่อน ที่นี่น่ากลัวจัง ทำไมอ่ะ เผาได้ไหม เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย นี่คือเอาไฟจ่อ ให้กูทำอะไรอ่ะวันนี้กูเล่นแต่เกมอะไรก็ไม่รู้เนี่ย งงไปหมดแล้วมันจะเป็นคลิปได้ใช่ไหมเราทำไงดีเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ฉันตื่นขึ้นมาโอ้โหเฮียเห็นจมูกเลย เจ๋งอะไรครับเนี่ย ขยับตัวหน่อยไหมมึงอ่ะ เราจะลุกจากตรงนี้ยังไงวะ ทุกคนฉันปรารถนาว่าฉันอยากจะนอนได้มากกว่านี้นี่เรากำลังถอดกางเกงออกเหรอ รองเท้าเนี่ย ถอดกางเกงออก โยนกางเกงทิ้ง เยี่ยวนี่กูเยี่ยวเหรอเฮียเนี่ยเอาเปียกหมดแล้วอะไรเนี่ย เกมเฮียเนี่ยมึงควรจะลุกจากเตียงปะไอ้เฮียหยิบอะไรสักอย่าง อะไรวะเนี่ย เฮ้ยลุกแล้วเยี่ยวเลี้ยวลาดทั่วเตียงไปหมดเลยเนี่ย แล้วกูถอดกางเกงทำไมเนี่ยอันนี้คือ โอเคมันสอนเนี่ยกด2อันพร้อมกันแล้ว Q คือทิ้ง อันนี้คือเปิดประตู E คือ use อ่ะชีวิตกูต้องทำอะไร นอกบ้านกูเป็นยังไงบ้าง กูถอดกางเกงทำไมก่อนมีเกมด้วยอ่ะ Manscape World Wide Web อ๋อ Medscape Welcome Home Anime นี่คือคอมพิวเตอร์ของ NEET อนิเมะอะไรอ่ะ โอมัชนี่ซื้อด้วยราคา10 ดอลเงี้ยเหรอ อุ๊ย อะไรอ่ะอะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจเอ้าล้มอีก ผมกำลังมาฟังว่านี่คือเสียงฝนตกในเกมหรือฝนตกในชีวิตผมจริงงงครับแต่ว่าเราไปต่อครับนี่คือห้องอะไร ใส่รองเท้าก่อนเมื่อกี้กูเยี่ยวเลอะรองเท้าไป เอ๊ะ ใครวะเนี่ยแกนป้าเฮีย คุณปู่ คุณคือปู่ผมเหรอ หลานเอ้ย นี่ปู่เองเป๊ปเป๊ป ปู่ชื่อเป๊ปเป๊ปไม่เจอหน้ากันนานเลยนะลูกสาวของปู่เนี่ยบอกให้ปู่มาหาเองเพื่อให้มั่นใจว่าเองเนี่ยจะทำตัวเหมือนคนที่โตแล้วหลังจากที่พ่อมึงตายไปก็คือลูกของเขาก็คือแม่เรานั่นแหละแม่เราเป็นห่วงก็เลยให้ปู่มาดูหน่อยว่าแบบเราอยู่ยังไงบ้างเราโตขึ้นหรือยังหลังจากที่พ่อเราเสียไปออกไปว่าเราเป็นนีทเพราะมีเหตุผลนะคือแบบพ่อเราเสียไงอุ้ยลืมไป ลูกสาวฉันบอกว่าอย่าพูดเรื่องนี้อ่ะช่างมันเถอะหลานดีใจไหมที่ได้เจอปู่ ตอบได้หลายแบบมากเลยครับผมรักปู่แบบที่สองคือแน่นอนแน่นอนครับปู่แบบที่สามคือเงียบๆแบบที่สี่คือ no แล้วใช้อะไรในการตอบ แล้วมีคนมาด้วย กดอะไรเลือกคำตอบวะในเมื่อเมาส์มันไปทางหน้าเลยเนี่ยตอบอะไรก็ไม่ได้ เวลอ๋อตกลงหลานไม่ดีใจที่เจอปู่เหรอ ไม่ตอบ โทรศัพท์เข้าด้วย กัดโฟน ไม่เข้าใจ ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่า มันห้องใครอะไรยังไง เรามาดูดีกว่า เฮียเนี่ย เอ้านี่กูนั่งขี้เหรอเนี่ยอะไรอ่ะ กูไปหยิบอะไรออกมาเนี่ยอี เฮียเนี่ย กดชักโครกเลย เอาเราขี้มันหลุดมาชักโครกแล้วมันเลอะอิวอะไรเนี่ยโอ้ขี้เลอะบ้านไปหมดแล้วเนี่ยเราล้างไงเนี่ย กูว่าเดี๋ยวน้ำท่วมอีกมาดู เฮียเนี่ย น้ำท่วมน้ำท่วมทุกคนน้ำท่วม น้ำท่วมก็ล้างเท้าโอ้ยลื่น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  อะไรครับเนี่ย หยุดหยุด ทุกอย่างมันต้องหยุดเดี๋ยวนี้ละไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย มึง <laughs> ระบบฟิสิกส์มึงสมจริงไหมปะเนี่ยกอดปู่กอดปู่ไม่เป็นไรปู่ยืนตรงนั้นไปก่อนนะ ผมขอทำธุระในบ้านผมก่อนผมอยากรู้ว่าบ้านผมมีอะไรบ้าง เฮ้ยมีไฟฉายด้วย เยี่ยมเลย แล้วนี่อะไร อะไรก็ไม่รู้ เปิดประตู เอ๊ะ แหวน แหวนอะไรอ่ะ เอ้า นี่มึงขังกูในนี้เหรอเนี่ย โอ้โห บ้านกูใหญ่โคตร ดีอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นชิงช้าสวรรค์ด้วยนะข้างนอกอ่ะ คือถ้าเป็นนีทอยู่ในบ้านใหญ่ขนาดนี้ก็โอเคแหละ ใหญ่โคตรเลย แล้วแบบมีกระพริบตรงกระพริบตาด้วยนะ เราวางไฟฉายไว้ก่อน หยิบนี่ขึ้นมา เอ้า ตดด้วย ขี้ กูขี้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย กูเพิ่งขี้ในห้อง ที่มีพรมสวยๆแบบนี้เหรอเนี่ย ไข่อะไรวะเนี่ย อ้าว กูทำของแตกอีก โอ้ย ไอ้เหี้ยหนักข้อละ นี่เกม หนู หนูเข้าบ้าน มาจากไหน พวกมึงมาจากไหน พวกมึงมาจากไหนก่อน เดี๋ยวเหอะ เปิดแก๊ส แล้วก็จุดไฟ เมื่อกี้นึกว่าไฟไหม้ ไฟเกือบไหม้เมื่อกี้นี้ นี่มันเรียวมากเลยนะครับ อะไรอ่ะ กุญแจเหรอ Dad close yard door do not open พ่อปิดประตูบานนี้ไว้ กรุณาอย่าเปิดมัน ทำไมอ่ะ มีกุญแจแต่ไม่ให้เปิดเว้ย ผมว่ามันมีความลับในบ้านหลังนี้แหละ ชีวิตนิดๆของเราเนี่ย กูควรถอด อ่ะ ถอดแม่งให้หมดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะ ส่องกระจกเลย อย่างนี้ก็ต้องดูกันหน่อยละ อะไรครับเนี่ย ขี้เลย กูรู้เดี๋ยว โอ้กางเกงเลอะขี้เลยนะเมื่อกี้ อุบาทชาติมาก อย่าบอกนะ โอเคอ่ะ มึงนั่งส้วมแล้วมึงก็เยี่ยวให้มันลงส้วมดิวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรเนี่ย ไม่แล้วทำไมไม่เยี่ยวลงไปในน้ำโอ้ย จับหำขึ้นมา อ่ะ หมดแล้ว โอเค กดชักโครกสะอาดสุด ยอดเยี่ยม เละเทะหมดแล้วเนี่ย บ้านกูเนี่ย ห้องใต้ดินด้วย ห้องใต้ดินก็มีไฟฉาย เฮ้ย มีทางลับว่ะ ไม่รู้หรอกว่าไปไหน แต่อยากไปดูเหมือนกันว่าไปไหน เนี่ยมีมีด มีมีด ฮาโลวีน เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ใส่ฟิลให้หมด นี่เสียงฝนที่ได้ยินคือเสียงฝนในเกมนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นฝนบ้านใครตกอยู่หรือเปล่านะ เฮ้ย ผมเห็นเลือดอ่ะ เอ๊ะ นี่มันนิด เฮ้ย เอ้า เลือด เกิดอะไรขึ้นน่ะ เอาไม่เลือดไหลอ่ะ กูเป็นอะไรเนี่ย แดกพิซซ่าเร็วจะตายแล้ว กินเนื้อขี้แตกกินเนื้อสดขี้แตกหยิบขี้ขึ้นมาทำไม วางอะไรเนี่ยโอ้ยมึงจะสมจริงไปไหนเนี่ยปู่ฮะปู่ฮะผมเลือดไหล แล้วกูก็ยังตอบปู่ไม่ได้ด้วยนะว่าตกลงกู happy ไหมที่เจอเขาเนี่ยเมาส์สองอันเพื่อดงข้างล่าง อีกแล้วแล้วก็ เพื่อขึ้นข้างบน อ๋อนี่คือถอดเสื้อผ้าเอ้ากูก็แก้ผ้าเลยคราวนี้นี่คืออะไร Control Shift Tab อ๋อมีแท็บให้เลือกโอเครู้แล้วโอ้โหเพิ่งเห็นมาเลยปู่ผมจะตอบแล้วครับ ผมรักปู่ครับเอาละอย่างแรกปู่อยากให้หลานเนี่ยสั่งของบางอย่างให้ปู่หน่อยนี่คือมี quest ในเกมแต่กูเพิ่งได้ทำนะกูเดินลงไปขี้ไปเยี่ยวอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะมา ปู่จะสั่งอะไรอ่ะแล้วคือปู่จะซื้ออะไรก็ไม่บอกเลยนะปู่นะบอกปู่ไว้ว่าเงินไม่พอปู่ไปดูประตูหน้าแล้วกันปู่น่าจะสั่งมาให้แล้วเอากรรไกรกับมีดมาด้วย ไอ้เหี้ยปู่สะดุดเยี่ยวเรา นั่นคือ มึงคืออะไรเนี่ย นะ ตอนที่พ่อของลูกเอ้ยตอนที่พ่อของหลานเนี่ยยังเด็กๆเนี่ยเขาเคยทำงานที่โรงงานแพคเกจจิ้งนะ หยิบกล่องเข้ามาในบ้านแล้วกัน มึงคุยกับใครเนี่ย นี่คือจุด drop off นะครับแล้วกูแก้ผ้าออกมาด้วยนะวันฮาโลวีนครับมันถามว่ามีขนมไหม ฉันมาตั้งไกลมาไกลขนาดนี้ได้แค่เพนนีเดียวแล้วก็ได้ขวดน้ำแค่นั้นเองได้โปรดบอกผมทีว่าคุณมีขนม เอาไป มันชอบหมากฝรั่งอ่ะ กูขี้ให้แม่งเลย อ้าวสรุปไม่ให้ ไอ้เหี้ยอะไรของมึงวะเนี่ยปู่กูไปไหนเนี่ย ฮะ ฮะ what เดี๋ยว มึงเป็นใครเนี่ย พ่อหนุ่มน้อยเธอชื่ออะไรจ๊ะ ฉันเหรอ ฉันว่าเธอไม่จำเป็นต้องรู้ชื่อฉันหรอกฉันเจอเสื้อผ้าของแม่นายอ่ะนายคงไม่ว่าใช่ไหมที่ฉันเอามาใส่อ่ะ อะไรวะเนี่ยนายคงเหงาใช่ไหมล่ะอยู่คนเดียวอ่ะงั้นเดี๋ยวฉันขอทำ squat ตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ squat อย่างนั้นเหรอว่า squat มันใช้ที่นี่ไม่ได้ เจอนี่หน่อยกระสุนวิญญาณคนเหี้ยมา squat ในห้องกูเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย ปู่กูไปไหนเนี่ยปู่เวน มีเสียงประตูข้างล่าง เอ๊ะ ไฟไหม้เหรอเนี่ย เดี๋ยวไฟไหม้เหรอ ใครมาดูดบุหรี่ไว้วะ เอาดูดกูดูดด้วย ไอ้เหี้ยไฟไหม้บ้านแล้ว แล้วเกมกระตุกหนักมาก โอ้ย แล้วมีคนเข้าบ้านอีก มันวุ่นวายไปหมดแล้วเนี่ย อะไรอีกเนี่ย เฮ้ย พนมอยากซื้อของดีจากฉันไหมล่ะ ของอะไร Fuck off นี่ไง ไปไกลตีนกู กูเป็นนิด เอาขี้ปลาแม่ง นี่คือเราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้เลยนะครับ ผมกำลังสนใจกุญแจดอกเนี้ย น่าจะใช้กับห้องใต้ดิน จริง มันต้องใช้ได้แน่เลย เอากุญแจหายไปแล้วอะ เข้าไม่ได้เว้ย ถังดับเพลิงแม่ง ถ้าเราเอามีดมา เอามีดไปฟันใครได้ป่ะ กูชักไม่ไหวแล้วว่ะ เกมนี้ มัน simulator อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ชีวิตนี้มันไม่ได้น่าจะลำบากขนาดนี้ว่ะ เฮ้ย อุ้ย ปูเฮียปูเนี่ย เอาปูขอโทษครับ ปู นี่นะ ปู แล้วเราก็ฆ่าปูตายเรียบร้อย ฆ่าทำไมก่อน กูทำทำไมก่อน แม่โทรหาลูกแต่ลูกไม่รับโทรศัพท์อย่างนั้นเหรอ ผมขี้อยู่ครับ แม่ แล้วปู่กูตายแล้วเนี่ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย ปู่ มีตู้เซฟอะไรด้วยเนี่ย มัน make preparation แม่งกลายเป็นหนังผีแล้วไอ้เหี้ย จริงๆต้องทำกับข้าวนะครับ ทำเปปเปอโรนี่ให้ปู่ แต่คือตอนเนี้ย กูฆ่าปู่ไปแล้วเนี่ย มันกลายเป็นเกมอะไรไม่รู้เนี่ย สภาพการชีวิตกูคืออะไร เกมนี้คืออะไร แล้วมันจะจบยังไง แล้วมันทำอะไรได้อีก คือแบบไม่ get เลยครับ แต่ว่าผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างในเกมที่เราทำนะ ถ้าผมแบบตั้งใจเล่นดีๆอะแต่คือตอนนี้มันหยิบจับอะไรมันก็เนี่ย เอาล่ะ นอนให้เยี่ยวมันตกใส่หน้าแล้วกัน วันนี้ขอลาไปด้วยแสงโสม <laughs> น้ำชาอูหลง สวัสดีครับ อะไรครับเนี่ย